โอ้ฮะดูฮะ สวยมากๆฮะ
สวยมากๆเลยฮะ
ร้านนี้ถือว่า ไม้เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ
เด็ดครับ
น้าเล็กจะ
ไม้เด็ด
มาเดินตลาดนัดวันอังคารเนี่ยนะลองแวะมาดูฮะ
เจอไม้เด็ดเพียบครับ
สวยจริงๆนะ
นานๆจะมา
นี่ โอ้โหเนี่ย เห็นแล้วมัน ตะลึงเลยฮะตะลึงอะสวยงามทุกต้นเลยฮะนะเนี่ยฮะ เนี่ยสีเหลืองดั่งทองเนี่ยสวยงามมากๆนี่ลายๆแบบนี้
งามมาก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาครับตลาดนัดวันอังคารก็ เนี่ย ร้านนี้ เจอมาเด็ดๆอีกแล้วฮะมาสวยๆทั้งนั้นเลย ดูฮะวันนี้น้าเล็กพามาชมบอนที่แบบสวยๆนะ ตลาดนัดของเราเนี่ยไม่ธรรมดาฮะ โอ้โหดูฮะแต่ละต้นนะฮะ เนี่ยชุดอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ย แต่
ครับ
เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยร้อยห้าสิบโอ้โหถูกมากๆครับเนี่ยนะ ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะแต่ถ้าใครมาตรงนี้ไม่ทันไปที่เขาชีโอนได้นะตลาดเขาชีโอนนะ เนี่ย ลายสวยๆแบบนี้โอ้โห ดูละลานตามากเลย เนี่ย อันนี้กระถางเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนั้น กระถางละพันครับ
กระถางละพันชื่อว่า
ไก่พญาเสือ
อ๋อไก่พญาเสือเคยถามแล้วนะคราวที่แล้วนัดที่แล้ว นี่ และชุดโอ้โหนี่สีแบบเข้มๆทั้งนั้นเลย ชุดนี้คือ
อันนั้นสิวาลัยครับ
สีวาลัยกระถางละ
สิวาลัยสองร้อยครับ
สองร้อยอืมราคาก็ถือว่าจับต้องได้ฮะนะตัวกลาง
ใช่ครับ
นี่ตัวกลางเนี่ยเป็นน่าจะเป็นบอนกาบใช่ไหม เนี่ยสวยๆเนี่ย อันนี้เป็นชื่ออะไรนะ เนี่ยกลุ่มเนี้ย
อันนั้นเป็นวิรุณครับ
วิรุณ
เรือรบ
เรือรบอ๋อใช้ตั้งชื่อแบบเรือรบเลย
เรือรบวิรุณ ใช่ฮะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย อืม สวยฮะสวยสวยทั้งนั้น
ป่ารู้จักวิรุณใช่ไหม
อ่าแล้วกลุ่มนี้
อันนั้นจะเป็นโมคคารนะครับแล้วก็
อืม
เป็นพรพระล่วงแล้วก็
อืม
มีศิลาเพชร
อืม
แล้วก็ศิวไลเหมือนกันครับ
ราคาอยู่ประมาณ
ต้นละร้อยเลยครับ
ต้นละร้อยโอ้ยพี่น้อง นะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะน่าสนนะน่าสน นี่แล้วก็นี่ลายแบบนี้นี่สวยๆเนี่ยอันเนี้ย
ครับอันนั้นเป็นธาตุบางแก้วครับ
อืม ราคา
สองร้อยครับ
สองร้อยนะก็ถูกนะ
ใช่ จับต้องได้พี่
โอ้ยเนี่ย เนี่ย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 อันนี้สีแดงสด
อันนั้นเป็น นราธิวาสครับ
นราธิวาสโอ้ชื่อจังหวัดเราด้วย
ใช่ครับเป็นบอลใบกลมครับ
ใบกลม ราคาอยู่ที่
ต้นนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
อันนั้นแล้วคุณหมอให้ฉีด
นี่มาดูตัวนี้กอสวยๆใบสวยๆเทพนรสิงห์
เทพนรสิงห์ครับ
ราคา
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน บาทนี่ฮะ
แล้วคุณหมอก็เอาพู่กันนะครับอันใหญ่มา
นี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ยมา เจอหน้าร้านนี่ของโชว์เลยฮะของโชว์ นี่นี่อันนี้ อันนี้อะไร
ผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้วราคา
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยบาท อ่านี่เนี่ยดอกใสๆสดๆตัวนี้ก็ เหมือนกันใช่ไหมเหมือนเหมือนกันนะ อันนี้
อันนั้นก็ภาพมันแก้วแบบนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นเทพสัตตา
เทพศาสตรา
ครับผม
ราคา
มีอันนี้ด้วยนะครับ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท นี่นี่นี่ดูนี่อันนี้ สวยสดเลย
สวยฮะของขวัญครับ
ชื่อของขวัญ
ใช่ฮะ
อืม ก็เหมาะจริงๆฮะที่จะเป็นของขวัญสำหรับ
ใช่ปีใหม่เนี้ย
ผู้ใหญ่งานปีใหม่อะไรโอ้โหนี่
จัดฟอร์มมาให้แล้ว
อืม แค่ใส่ ผูกโบนะห่อสวยๆโอ้โหจัดไปเลยฮะกระถางเท่าไหร่เนี่ย
ถูกหมด ของขวัญหกร้อยครับ
ฮะ
หกร้อย
หกร้อยอืมก็ไม่ได้แพงนะเนี่ยนะ
ไม่ได้แพงครับหลายใบด้วยครับ
นะสำหรับ คนที่ ชอบแบบ
เอาของขวัญปีใหม่
ใบใบเขาแบบใบดกพลูมากเลยนะเนี่ย เนี่ยมีสีแบบอืมสวยสดฮะสวยสดจริงๆเนี่ยเนี่ยมา
เต็มคารามิ
อ่า จตุระเทพใช่ไหม
เทพครับ
อ๋อ เนี่ยกระถางเล็กๆนี่ใบเพียบเหมือนกันนะเนี่ย บอนกาบ เนี่ยใบมันเป็นแบบใบสองชั้นใช่ไหม
ใบแข้งครับเขาเรียกแข้งครับ
ใบแข้งอืม
ข้างล่างเขาเรียกแข้งครับ
อืมนี่ใบจริงอันนี้ใบแข้ง เท่าไหร่อ่ะ
ต้นไหนฮะ
ต้นเนี้ย
ต้นนั้นแปดร้อยครับ
แปดร้อยอืมอืม น่าสนฮะน่าสนทั้งนั้นเลยฮะสวยๆทั้งนั้น นี่และตัวนี้สีเหลืองแบบเหมือนทองเลยฮะ
หนึ่งในล้านครับ
หนึ่งในล้านโอ้โห ใครอยากได้ไปเลี้ยงเนี่ยมีหนึ่งในล้านเท่านั้นนะนะ <laughs> เอ่อราคาอยู่ที่
เก้าร้อย
เก้าร้อย นะ ลองดูฮะลองดูใครที่มาตลาดนัดเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เรามี ร้านที่ เอาบอนสีที่แบบสวยๆราคาแบบ จับต้องได้นะไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ
ไม่เกินพันนะครับ
อ่าไม่เกินพัน เจ้าของตั้งราคาบอกไม่ให้เกินพันนะ ตั้งชื่อร้านเลย อ่าร้านไม่เกินพันนะ เนี่ย เนี่ยตั้งมีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยไปถึง หนึ่งพัน บาทนะสวยๆทั้งนั้นเลย นะก็ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูนะแต่ถ้าเกิดมาที่นี่ไม่ทันก็ลองแวะไปที่ เขาชีโอนนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อืม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ